สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตอนนี้เรียกว่าข่าวเซอร์ไพรส์นะจะปล่อยมาภายหลังจากเราจะน้องลิซ่าของเรานั้นไปเล่นคอนเสิร์ต bornpink ที่ซิดนีย์ใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่มีคนเดียวนะครับที่ได้ถ่ายรูปกับน้องลิซ่าของเราอย่างพี่จุนซอกเท่านั้น แต่ยังมีเพื่อนๆคนอื่นอีกหลายๆคนเลยทีเดียว และแถมมีความลับมาเปิดเผยในโพสต์นี้กันด้วย ซึ่งแอดต้องขอโทษในการที่ว่าไปสืบข้อมูลเหล่าเพื่อนที่อยู่ในภาพนี้ทั้งหมดไม่ได้นะครับ นอกจากคุณจุนซอกคนเดียววันก่อนนะที่เขาเนี่ยเปิด ไอ จี เป็นสาธารณะนะครับ แอดก็ยังพยายามไปสืบส่องคนในภาพมาแล้วเนี่ย แต่ว่าเขาเนี่ยปิด ไอ จี เป็นส่วนตัวนั่นเองจ้า ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ลลิสอัปเดตด้วยนะครับที่เขาไปเอาข้อมูลตรงนี้มาให้เราได้ แล้วก็เอาข้อความที่เพื่อนคนนี้เนี่ยโพสต์ถึงน้องลิซ่าได้เซอร์ไพรส์มากๆ มาฟังกันเลยจ้าว่าเขาว่าไงกันบ้าง เขาบอกว่าเป็นคืนที่วิเศษมากๆ ขอบคุณจุนนี่มากที่จัดงานนี้ และก็ลิซ่าด้วยนะที่จองบัตรให้พวกเรา และขอบคุณทุกคนที่ทำให้มันน่าจดจำมากยิ่งขึ้น จนกว่าจะถึงครั้งต่อไปอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่ง Easter egg ใน สอง ประโยคที่น่าสนใจก็คือ น้องลิซ่าของเราเป็นคนจองตั๋วให้จ้า ฮัลโหล ต้องสนิทขนาดไหนกันก่อน ต้องใช้แต้มบุญขนาดไหนที่น้องลิซ่าสามารถที่จะจองบัตรคอนเสิร์ต bornpink ให้กับคนในภาพนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งก็น่าจะสนิทกันแล้วก็คบกัน ซึ่งดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะพำนักกันอยู่ที่ออสเตรเลียอะไรเงี้ย เหมือนน้องแฮนนาเหมือนคุณจุนซอกอะไรประมาณนั้น ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยแอดไม่รู้จักคนอื่นๆเลยในภาพนะครับ แต่ก็มีเออเขาก็ปล่อยภาพมาถ่ายรูปกันเป็นคู่ๆทุกคนนั่นแหละ ก็ไม่ใช่แค่คุณจุนซอกคนเดียวที่ได้ถ่ายคู่นั่นเองนะจ๊ะ ส่วนอีกประโยคนึงจนกว่าจะถึงครั้งต่อไป นี่มันก็อาจจะเป็นคำใบ้ถึงการที่ว่าอ่ะแสดงว่าสาวๆ blackpink นะครับก็น่าจะได้ต่อสัญญาและอาจจะมี World Tour ครั้งหน้าหรือเปล่าอ่ะก็มีลุ้นกันต่อไปด้วยในประโยคนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาก็น่าจะแบบเจอกันคุยกันว่าเออเนี่ยฉันก็ยังต่อสัญญาหรือเปล่า ฉันจะมีคราวหน้านะ การพิมพ์มาแบบนี้ทำให้รู้สึกว่าเออเป็นการใบ้ไปไกลๆหรือเปล่าว่าเออมียังมีคอนเสิร์ตคราวหน้าอยู่หรือเปล่านะอะไรเงี้ยก็ต้องมานั่งลุ้นกันอีกทีนึงนะเพื่อนๆนะ ซึ่งเพื่อนๆมีความคิดเห็นตรงนี้ยังไงนะครับก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้ด้วยความไพเราะนะจ๊ะ
Oh, where should I? Are we Oh, taking this like
อ่ะจบข่าวแรกไปแล้วประเด็นต่อมาอันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับ เมื่อทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี The Fashion and Beauty ก็คือเว็บไซต์ข่าวตรงนี้นะครับเขาทำการเผยแพร่ข่าวเกี่ยวกับ Celine การเติบโตนู่นนี่นั่น แล้วมันมีประโยคนึงที่ตอนนี้ใน Twitter กำลังแชร์อย่างมากว่าน้องลิซ่าของเรานั้นไปสร้างมูลค่าให้กับ Celine ใน หก เดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่ามูลค่าสื่อของ Celine อยู่ที่ สามร้อยสองจุดแปด ล้านดอลลาร์ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา ในเดือนมีนาคม Celine มีมูลค่าสื่อเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์หรือ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ การเพิ่มขึ้นนี้มาจากเนื้อหาโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของนักร้อง blackpink และ Global Brand Ambassador หรือน้องลิซ่าของ Celine ของเรานั่นเองจ้าพระเจ้า ไปเพิ่มมูลค่าทั้งหมดของ Celine โดยเป็นส่วนหนึ่งนะ แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ มันไม่ได้น้อยนะจ๊ะ บอกก่อน คือมันเป็นหลักร้อยล้านพันล้านดอลลาร์นะจ๊ะ โอ้โห ถ้าคูณเป็นตัวเลขกลมๆนี่ สามหมื่นสามพัน ล้านหรือไงหรือยังไงเนี่ย เดี๋ยวต้องไปกดเครื่องคิดเลขอีกทีนึงนะเพื่อนๆนะ แต่บอกว่าเติบโตขนาดนี้ คนอื่นที่เป็นแบรนด์ Global Ambassador ก็ทำไม่ได้ง่ายๆ เพราะว่าน้องลิซ่าของเรานั้น Impact จริงๆ ไม่ว่าจะใส่อะไรก็ sold out อย่างที่เห็นเป็นหลักฐานมาหลายๆ ครั้งกันแล้วนั่นเองนะจ๊ะ ขนาดข่าวหนองโพเนี่ยยังออก โอ้โห ถึงกี่วัน ข่าวชุดไทยออกเป็นอาทิตย์นะจ๊ะ บอกก่อน อ่ากระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นยอดขาย เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคต้องน้องลิซ่าของเราเท่านั้น ค่อยๆเพิ่มฉายาขึ้นไปนะจ๊ะ ส่วนอีกภาพหนึ่งภาพสุดท้ายที่แอดจะแถมให้นะครับ ก็เป็นแบบว่าภาพแซวน้องลิซ่าที่แบบว่าเริ่มไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆจากเพลง Money ของเราที่ทำการผ่าสถิติตั้งแต่ลาลิสาดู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  Kill This Love แล้วก็ How You Like That จนตอนเนี้ยมาเคาะประตูแล้วนะว่า How You Like That เตรียมตัวดีๆนะจ๊ะ ฉันจะเพชฌฆาตเธออะไรอย่างงี้ เพราะว่าตอนนี้ Money ของเรานั้น แปดร้อย ล้าน stream เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนั่นเองนะจ๊ะ โอ้ เตรียมตัวเดบิวต์ หนึ่งพัน ล้าน แล้วก็เอา Guinness Book World Record มาครองนะครับ พร้อมกับเหรียญนะจ๊ะ เหรียญจาก Spotify เร็วๆนี้ก็ถ้าเกิดใครมี Spotify แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมเช่นกันนะ ไป stream ทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะ แล้วนั่งตัดคลิปอยู่นะครับ ก็มีคนปล่อยภาพนี้ออกมาจ้า เป็นภาพที่น้องลิซ่าของเรานั้นไปดูคอนเสิร์ต Bruno Mars หรือ G-Idle แน่ๆนะครับ เพราะว่ามีพี่โบกอมยืนอยู่ข้างๆด้วยนะ เป็นแบบจังหวะแบบน้องลิซ่าหันหลังให้กับกล้องนั่นเองนะ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนถ่ายมา พี่เมเนหรือเปล่าหรืออะไรนะครับ ก็เอามาฝากเพิ่มเติมกันด้วยแล้วกันนะ เพราะ Twitter ก็เริ่มแชร์ภาพนี้กันแล้วก็ต้องตามให้ทันจ้า in trend กันนิดนึง เห็นน้องลิซ่าแบบ เอช ดี นะครับ แต่ก็เสียดายไม่ได้เห็นหน้าน้องนะ น้องหันหลังอยู่ แต่ขนาดหันหลังเนี่ยออร่าความ cool ก็ยังส่งมาถึงคนดูเลยใช่ไหมล่ะจ๊ะ เออ อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันประมาณนี้ ส่วน bornpink Art Grand จะเป็นยังไงนั้นก็แอดกดขอบจอมาฝากกันอย่างแน่นอนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า